เดี๋ยว สวัสดีค่ะน้าอ้วนสวัสดีค่ะ
นี่ อันนี้น่าจะได้นะเอาเอามีดมาหน่อยลูก
เดี๋ยวใครขึ้นเนี่ยสิงโต
เอามีดมาลองเฉาะหน่อย
ลุงลาน
ลุงลานเหรอ
เอาไหนบอก
เอ้าโอ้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 ย ลุงอยู่ตรงไหนเนี่ย
อุ้ยมันหล่นลงมา น้ำกระจายเลย ไอ้ตาลมีน้ำ
ว้าว ตกใจ สิงโตทำให้อาหน่อย
มาหมี
ไปเอาข้างทางดีกว่า
ฮะ
เอาข้างทางดีกว่า
ว่
<laughs> ดูมีอนาคตกว่า
ของเรามีจะไปเอาข้างทางได้ไง
เขาเฉาะให้เรียบร้อยไงข้างทาง
เอ้
แปดสิบบาทได้กินเลย
ย
มันผ่าบ่เป็น
โอ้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 
แต่จับกับบ่คือแล้ว
ออก ไม่ใช่ละ แบบนี้คุกดินแน่นอน
โอ้มา อ่ะ
ฮะ
ไม่ต้องทำอายเขา
อืม
อุ้ยอ่อนๆเลย
เอาหัวตาลมาแกงเลยดิ
เออแกงได้โอ้โห
ต้องให้โหจานถลุยแล้วแหละ
น้าอ้วน เอาหัวตาลไปแกงไหม
หัวตาลแบบไหนอะ
ทำไม่เป็น
เนี่ยอ่อนๆจุดอ่อนๆเขาเนี่ย
ก็คือ อ่อนๆ โอ้ยอ่อนมากเลยอ่ะ อ่อนจน มันจะเป็นลูกบ่ฮะ
เป็นนี่ไง แต่เราทำไม่เป็นแค่นั้นเอง
แงะง่ายง่ายออกสิ
นี่ไง นี่ไง
โอ้ยน้ำมันน้ำมันนั่นหมดเลยเนาะ
ไม่คุ้มหรอกเท่าหัวในโป้ มันก็ไม่หลอดลูกมันหลอด
เดี๋ยวลองเอาช้อนมาจิ้มดูอย่าทิ้งด้านนั้นเดี๋ยวเอาช้อนมาจิ้ม
ไม่ทิ้งไม่
ลอง
เดี๋ยวถ้าสิงโตทำได้นะ
แข็ง
เดี๋ยวอาจจะไปเปิดร้านขายริมถนนให้นะ มันอ่อนไปอันเนี้ยอ่อนไป โอ้นั่นค่ะ แข็งแรงมากนะฮะ แต่ตาลต้นนี้ก็ดกดก โอ้โห
ลิงกินเหล้าได้ไหมครับตอนเย็น ลิง กินเหล้าได้ไหมเมียมาตอนเย็น
ได้
ได้กินอยู่นานคุณรัชนี เนี่ยคุณเอาไหม
เอาเอาเอาว้าย
เอา
ได้กินอยู่นะคุณรัชนี
กอกก็ยาก หล่นน้ำซ้ำเอ้ยหล่นดินจ้อย
คุณกระบู คุณกินทำอะไรไม่ได้กินหรอกนี่ มันจะอยู่คาปากแล้วก็ยังบ่ได้ โอ้ thank you มาแล้วค่ะวิศวกรผู้ออกแบบรั้ว แบบมันเป็นยังไงมาไม่ต้องทำดินออกแล้ว
ความจริงมันก็ เอ๊
คุยกับช่างรู้เรื่องยังฮะ
ไม่ความความเข้าใจผมก็คือว่าจริงๆมันก็ วางวางเหล็กใช่ไหมตีแบบบนหัวเสานี่เลยแต่ว่ามันต้อง
อ่า
ยังไงมันก็ต้องเท ไอ้เขาเรียกอะไรไม่รู้อะ
ไม่เหนื่อย ใช่ไหมจ๊ะไม่เหนื่อยใช่ไหมจ๊ะ
นิดหน่อย
โรงงานของน้องอยู่ติดที่นาของพี่แต่ก่อนทุ่งนาแดนนี้ก็เป็นของพี่ทั้งนั้น พ่อมาล้มป่วยจำต้องขายนาเป็นค่าโรงพยาบาลเขาซื้อไปสร้างโรงงานที่เหลือให้เราเช่าเขาทำนา
ไป น้าอ้วนมีของมาฝากนะคะ
ขนมเปี๊ยะ จากน้องปอนใช่ไหม
กับแป๊ะกับกับใครอะแต้ว
กับ กับ แต้ว
กับใคร
กับแต้ว แต้วนี่คือสะใภ้
ของโปรดพ่อแหวงเลยนะเนี่ย
เป็นไอ้นี่
โอ้พ่อแหวงชอบ
เป็นไส้ของแมคคาเดเมียเขาจะมีไส้
แมคคาเดเมีย
ใช่ใช่
แมคคาเด
อืม
จะมีไส้พวกนั้นเลย
เมียด้วย
อืม
เนี่ยอุ้ยเดี๋ยวค่อยกินเนาะ
อร่อย
ได้หรือเรามีอะไร
ขอบคุณ โอ้โหมีของเพียบเลยคุณนาย
ครับผม
เออเด็กๆไปไหนหมดเนี่ย คนนี้คนหลังสวน ไหวคือหอยองตุงอิงติง โอ้
เก็บขยะมาจากไหน
ฮะ
ถอยหลัง
เหรอ
ถอยหลังถอยหลัง
เอาถอยหลังไปก็ได้
อ่ะ ต้องถอยใช่ไหมหน่อยก็ปิดไว้ก่อน
มันเยอะมันเยอะถอยหลังอ่ะ อ้าว คุณแม่สำรวย
แม่สำรวย
ทำอะไรมา แม่สำรวยหรือ
ไปถ่ายสวน พี่ลาวตีนะ
ไปนอนท้ายสวนมาเหรอ
ไปถ่ายว่างมา
แซ่บไหมลุง
จะทำอะไรอ่ะ
หาเซ็นเซอร์
คืออะไรวะ
ต้มข้าวโพดหน่อยไหม เยอะมาก
อุ้ยผักผักอันนี้เอาไปลวก
วางตรงนู้นก่อนไหม
อ่ามา
วางตรงนู้นก่อนไหม
ถอยอีกไหม
ข้าวโพดอะไรอ่ะ
ข้าวโพดหวาน
น้ำมาซื้อมาเยอะอยู่นี่
มีเผือกไปให้น้าอ้วนด้วยสองหัว
ปลา
อันนี้ปลาช่อนเอาไว้นึ่ง
ซื้อมาด้วยแล้วเหรอ
แต่ไม่พอหรอก
ได้เอียงมาเนี่ย
แตงโมแตงโมแตงโม
เยอะแยะ
บอกว่า
แตงโมลูกโตโตรสหวานกินแล้วรับทานสุขอกสุขใจ
นี่สิอา
มีปลาด้วย
อันนี้ปลาช่อนนึ่งนะนะอ้วน
อาไปนวดหน้าตัวเองเหรอ
เอ้ารู้ได้ไง
ป้า
ใครที่ชื่นชอบความหวานก็เรียนเชิญนะครับ
ป้า
เยเล็กของหวานเจ้า
ป้าดูดิป้าดูสีแล้วป้าจะภูมิใจ
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่เล็กโอ้สา ได้เลย
ที่ยังที่ยังไม่ได้ปอกเปลือกยังไม่ต้องไปทำ
ได้ค่ะ
ทำไปก่อน
โคตรต้ม
วันได้ยินว่า
ข้าวเหนียวใหม่ คือของปีนี้นะคำว่าข้าวเหนียวใหม่ก็คือเพิ่งจะเกี่ยวกันประมาณพฤศจิกาธันวานี่เอง
อืมอร่อยอยู่
แล้วกินกับ
อืม
ห่อหมกปลาช่อนจ้าห่อหมกปลาช่อน แจ่วต่อนแม่ทองนาคค่ะ แจ่วปลาร้าต่อน
เอ่อ เอาแหนมแหนมเนื้อสักห่อก็ได้
หอมมาก
แจ่วปลาร้าต่อนจ้ะ นี่ หอมห่วย แบบ
สา
เคยกินอยู่สมัยเป็นเด็กอ่ะเนี่ยผัก
อะไรเนี่ย
ผักพอง
ผักพอง
อันนี้ที่ลุงพันธุ์ปลูกไว้เหรอ
ใช่
ว้าวได้กินแล้ว
ได้กินแล้ว
แล้วกินกันอะไรรู้ไหม แจ่วปลาร้าต่อนของคู่กันมากเลย
อร่อยมากแล้วก็แกวญี่ปุ่นก็อร่อยมาก
เนี่ย เนี่ย ผักพื้นบ้านพวกนี้
เนี่ยผักผ่อง
หากินได้แถวอีสานเท่านั้นแหละฮะ เราก็เอามาปลูกที่นี่มันก็ได้กินอยู่นะ
สี่สาม
ที่ขาดไม่ได้ก็คือแหนมเนื้อครับพี่น้อง แหนมเนื้อนี่แบบธรรมชาตินะฮะ แหนมห่อใบตอง ไม่มีการแต่งสี ร้านแม่ทองนาคนี่อะไรก็เน้นธรรมชาตินี่ นี่ กำลังกินเลยคุณรัชนี หอมห้วยวะ หอมอร่อย กำลังกินเลยอ่ะ นี่กระเทียม แหนม นี่ สะอาดปลอดภัยนะ ไม่มีสารกันบูด แล้วแต่ชอบเลยนะฮะนี่แหนมเนื้อแหนมหมูก็มี แหนมซี่โครงก็มีแหนมสามชั้นก็มี ไส้กรอกก็มีไส้อั่วก็มีมีหมดนะฮะ แนวกับแกล้มแนวกับข้าวได้หมดนะครับลองสั่งดูนะฮะ อร่อยจริง นี่ นี่ อือหือ เนี่ย
สวยมาก
ที่ลุงพรปลูกไว้เหรอ
มะเขือเทศลุงพร
จ้า
โอ้สวย
งามมาก
เหรอ
เม็ดมันร่วงลง
อ๋อไม่ไม่ได้ปลูกมันเกิดเองแต่ก็ต้องดูแลแหละใช่ไหม
ดูแล
อืม
กำลังติดเยอะเลย แต่ว่าสุกได้เท่านี้
ดีจังดีจังโอ้ ก็แปลกนะพืชบางชนิดมันร่วงมันเกิดเองได้นะเกิดเองแต่ถ้าเราไม่ดูแลเราก็จะไม่ได้กิน อืม อย่างพวกกะเพราโหระพา อร่อยนะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยมีแมคคาเดเมียด้วย
ไข่แดงเต็มเต็ม
ขอบคุณนะพี่ปอน พี่แต้ว
สาวดำเป็นคนบ้านนาทิ้งดงพงป่ามาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมา
พื้นที่ตรงนี้นะคะเราก็ทำการกลบดินเรียบร้อยนะคะ โดยลุงพรเกลี่ยดิน เป็นเหมือนสวนเกษตรแปลงใหญ่เลย
ครับ
ปลูกอะไรดีล่ะทีเนี้ย
ก็จะเป็นสรรพสิ่งนะฮะเพราะว่ามันก็จะมีทั้งพริก เอ่อมะเขือ เอ่อ ผัก เป็นแปลงๆ ขวางกันไปขวางกันมาก็ได้แนวแปลงเดี๋ยวลุงพรเขาคงออกแบบ
โอ
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นคือตรงนี้เนี่ยที่เราเอาต้นกล้วยออกบ้างไม่ใช่อะไรนะครับ
้
เรามีพื้นที่จำกัด กล้วยถ้าแน่นมากเกินไป เราไม่สามารถปลูกผักได้
มันใบมันหนาใช่ไหม
ใบมันคุมแน่นไปหมดเลยนะครับ ก็เลยก็เลยต้อง ให้กล้วยห่างหน่อย แล้วก็บางพื้นที่ที่มันมีพอจะรับแดดได้เราจะปลูกผัก
อืม
นะครับแถวๆนี้ แล้วก็มันเปิดโอกาสให้พวก พวกมะนาวครับ มะนาวมะกรูดแล้วก็ ส้มโอพวกนี้มีโอกาสเจริญเติบโต นะฮะจะได้กินผลผลิตนี่ส้มโอนะคุณรัชนี
โอ้ต้องเอากล้วยออกนะส้มโออ่ะเขาจะต้องไม่ไม่ใต้ร่มเนาะ
ใช่ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยกล้วย
เดี๋ยวถ้ากล้วยเป็นเครือแล้วก็น่าจะเอาออกอ่ะเนี่ย
อ่าถ้าเป็นเครือแล้วเราก็จะได้ กินเครือ
เพิ่งจะเห็นต้นส้มโอนะคะสองต้นนี้
เดี๋ยวก็รดน้ำก่อน
ต้องรดน้ำก่อนเหรอ
เอาน้ำมาลดใช่ไหม
ครับ
เอาบัวอยู่ตรงนั้นนะพี่โจ้บัวอยู่ตรงนั้นนะมันละ
เดี๋ยวผมไปดึงสายยางมาเดี๋ยวทำหลุมไว้ก่อน
อ๋อ
เออทำหลุมทำหลุม <laughs> เขาต้องตรง เขาต้องตรงของเขา
ไม่ยอมให้น้องขุด
เขาเป็นศิลปะของเขา
เดี๋ยวหนูเล็งให้เนี่ยตรงเนี้ย
อืม
ให้คุณกำภูเขาขุด
เออ ยืนมองก็โอเคแล้วเนี่ย
ไม่โอเค
เออ
มาหาใครคะคุณป้า
เอาเสื้อผ้าคุณชายไปเก็บก่อน
ซักแล้วก็ไปเก็บให้
ซักแล้วเก็บแล้วค่ะ
อื
<laughs> อ่า
มสะอาดเรียบร้อย
สมัยก่อนเนี่ยเขาเขาไม่ใช่ซักผ้าอย่างเดียวนะเขาเป็นมือปลูกผักด้วยนะเนี่ย
<laughs>
เอาถ้างั้นก็เอาว่าผ้าไปเก็บแล้วให้มาปลูกพริกไหม
ปลูก ดำนาปลูกผัก
ฮะ โอ้เดี๋ยวนี้ปลูกปลูกอะไรสู้ตะพรกับตาลานไม่ได้ตอนเนี้ย
อืม
เออเขาเขาปลูกอะไรดกดกเดี๋ยวนี้
อืม
อ๋อตรงนี้ปลูกพริกเหรอคะ
มีพริกมี
ดีไหมจะได้เก็บง่ายๆ
มะเขือมีผัก งานจนมืด
ตอนกลางเวนก็บอดเฮ็ดกันเนาะ
เฮ้ยคุณรัชนีคุณรู้ไหม
จะมืดแล้วเนี่ย
คุณรู้ไหมว่าการปลูกผักการปลูกอะไรเนี่ยปลูกกลางคืนน่ะดีรู้ไหม เกษตรกรตอนกลางคืนเนี่ย เพราะว่า อากาศมันไม่ร้อนมาก
เขาไม่ใช่กลางคืนเขาตอนเย็น
ก็นั่นแหละ
ตอนแรงไม่ใช่ตอนมืด
ก็ปลูก
ตอนตอนเย็นครับ
ตอนมืดยิ่งดี
มืดจะไปบียังไง
มืดมืดเลย
ไม่เห็นหุ่งแล้ว
เพราะว่า อากาศมันจะไม่ร้อนแล้วพริกเราก็จะไม่ได้เหี่ยว
ใช่
ก็รู้แต่มันไม่ใช่มืด
ปลูกเที่ยงคืนยิ่งดี พอได้เที่ยงคืนปั๊บตื่นขึ้นมาแล้วมาปลูกผักยิ่งดี
ค่ะห้ามปลุกนะคะ
เออ
เออตัวใครตัวมัน
นั่นแหละแต่ว่ามันมันเป็นเวลาวิกาลที่คนอาจจะไม่ค่อยนิยม
เอาละค่ะ
มีสองหลุม โอ้ปลูกแล้วงามเลย
ยัง
เออน้ำขังเฉยเลย
<laughs> ไม่ไปไหนเลย
มันบ่ไปได้เลยน้ำ
นั่นแหละชุ่มฉ่ำดี
เน่า
ไม่ดีนะ
เดี๋ยวคืนนี้มันน่าจะซึมหมดนะทั้งคืน
อืม
โอ้แม่ครัวชอบแน่นอนตรงเนี้ยเดินง่าย ปุ๊บปั๊บเก็บเลย
อ่ะ
ไปปลูกไกลไม่มีใครเดินไปเก็บไหม
อืม อืม
มีการวิทน้ำดินอะไรไม่ซึมน้ำเนี่ยโอ้ต้องวิทออก
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
มันยังไม่นั่นไงมันต้องแป๊บนึงอ่ะเพราะดินมัน
เหนียว
อ่ามันดินเหนียวมันจะมันมันจะซึมช้ากว่าดินทรายไง
โรงงานของน้องอยู่ติดที่นาของพี่แต่ก่อนทุ่งนาแดนนี้ก็เป็นของพี่ทั้งนั้น พ่อมาล้มป่วยจำต้องขายนาเป็นค่าโรงพยาบาลเขาซื้อไปสร้างโรงงานที่เหลือให้เราเช่าเขาทำนา
ที่นาของพี่อยู่ติดโรงงานของน้องทุกวันคำเช้าเฝ้ามองน้องเห็นใจจังพี่จ๋า ทำสักเท่าไรเงินถึงจะพอมาขอวิวาค่าแรงค่าปุ๋ยค่ายาในค่าเช่า นาตัวเองทำกิน
แม่ดอกกระถินสามวัยไม่ต้องเป็นห่วงรักเราเหมือนข้าวแต่รวงไหนเลยจะปล่อยให้ร่วงจมดินพี่เตรียมขายข้าวซื้อทองไปมันถึงบ้านอยู่พินวันแต่เจ้าของที่ดินขอที่ขึ้นไปขยายโรงงาน
กราบเท้าเท่าแก่คงแย่ทำไมแม่ตาให้แฟนน้องนั้นเช่านาหาเงินซื้อทองของมัน แต่งแล้วจะพาเขามาทำงานโรงงานด้วยกัน วิงวอนท่านโปรดสงสารให้เขาเช่านาทำต่ออีกปี